LA BOUTIQUE เองอ่ะไม่ได้ทำโชว์มาค่อนข้างนานพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความที่อยากจะสร้างสิ่งใหม่ๆออกมาให้มากขึ้นในครั้งนี้ มันเป็นการปล่อยของของแบรนด์ออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันว่า LA BOUTIQUE เนี่ยตัวตนของแบรนด์เป็นยังไงบ้าง
สำหรับคอลเลกชันที่จะร่วมกับ ELLE Fashion Week ในปีนี้นะครับ ก็เป็นการร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 12 ปีของ LA BOUTIQUE เป็นการเดินทาง 12 ปีของ LA BOUTIQUE ที่เริ่มก่อตั้งแบรนด์ขึ้นมา ก็จะมีชื่อคอลเลกชันว่า La Vie en Rose
เนี่ยจะพูดถึงการเดินทางของ LA BOUTIQUE 12 ปี จะมี 12 ไอคอนโมเดลที่เป็นตำนานเนี่ยมาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ ทุกคนที่มาเดินก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความเบ่งบานในเรื่องความสวยงาม และทุกปีที่ผ่านมาก็มีความ strong และแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับแบรนด์ค่ะ มันก็เป็นการพัฒนาการเดินทางการเติบโตของแบรนด์ 12 ปีเหมือนกันค่ะ 1. Feminine Neo Romantic ค่ะ ส่วนอันที่ 3 Effortless Chic นะคะ สิ่งแรกที่เราได้ฟังคำว่า YouthEnergy มันก็คือเป็นพลังงานภายใน เราพยายามจะคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หาแนวความคิดใหม่ๆ ที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนสิ่งนี้แหละค่ะ คือโตมองว่าคือการตีความของ YouthEnergy ค่ะ